ฮัลโหล โอเคก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจนะว่าพี่ขึ้นมาเป็น grand finale อ่ะมันก็ต้องขึ้นมาเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่างงี้ โอเคครับตะกี้นี้ขอแก้ขอโทษอาจารย์นะครับขอแก้นิดนึงพี่ชื่อแชร์อนันต์นามสกุลสรันพัฒน์นะครับไม่ใช่สรัญญพัฒน์แล้วก็เลือกตั้งวันพุธที่ 21 มีนานะครับ โอเค คือทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักพี่เพราะว่าพี่ก็ไม่ใช่คนแบบว่ากล้าแสดงออกอะไรมากแบบ อะไรคือแบบก็ขี้อายอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ โอเคพี่ชื่อแชร์นันท์สรันพัฒน์ชื่อเล่นชื่อนนท์นะครับอยู่5/2สมัครเป็นประธานสภาเบอร์ 3
ก็น้องๆก็อาจจะเคยเห็นพี่บ้างแล้วนะครับพี่ก็เป็นพิธีกรตามงานต่างๆบ้างก็พี่ชื่อนภัสศรีอัศวพรนะครับอยู่ห้อง5/4เป็นรองประธานเบอร์ 3นะครับ
ก็ สวัสดีเราชื่อทรายศิรดาฉายสุวรรณห้องม.4/1 ถึงเราจะไม่เคยทำอะไรแต่ว่าเราก็มั่นใจเต็มที่
โอเค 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 เดี๋ยวเข้านโยบายคือแบบว่านโยบายของเรานะครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มแบบคือพี่จะไม่ย้ำว่ามันทำได้เพราะว่าสิ่งที่พี่พูดทั้งหมดมันทำได้อยู่แล้วพี่ไม่เคยพูดอะไรแล้วทำตามไม่ได้นโยบายข้อแรกของเรานะครับน้องๆเคยเป็นไหมบอกว่าไปกินข้าวโรงอาหารแล้วแบบมันเลอะอะปากมันเลอะโต๊ะก็เลอะแล้วนะปากกินไปปากเรายังเลอะอีกอะพี่ก็จะมีทิชชู่เป็นประจำการให้แบบว่าพอน้องๆกินเสร็จใช่ไหม น้องๆก็สามารถแบบว่า สะบัดมาเช็ดปากแบบผู้ดีอังกฤษได้ โอเค แต่บอกว่ากระดาษทิชชู่เราอาจจะแบบเอาไปรีไซเคิลอย่างอื่นต่อเพื่อจะได้ไม่ต้องเป็นการโลกร้อนถูกไหมเออ เสร็จแล้วนอกจากนี้น้องๆเคยเป็นไหมบอกตอนเวรอ่ะเราพอเราไปดูเวรใช่ป่ะเราก็เฮ้ย ถูพื้นอีกแล้วว่าแบบมือเราก็จะแบบ อย่างเงี้ย ขังใช่ป่ะ ก็จับหยิบไม้ถูไว้อย่างงี้แล้วก็บิดแบบอึสอึสแล้วน้ำมันก็จะดำๆขุยๆพอน้ำสองน้ำสามอ่ะเออเราก็จะแบบว่า เอาใช้ไม้ที่แบบว่าเราคือถ้าเราซื้อแบบพวกไม้ถังแบบเหยียบเหยียบบิดบิดเงี้ยหรือแบบไอ้พวกถังบิดเองได้อย่างเงี้ยมันเสียตังค์เกินไปเราจะซื้อแค่ว่าไม้แบบที่มันบิดเองได้เออวันนี้พี่ไม่ได้หยิบมาแต่ไว้ครั้งหน้าพี่จะหยิบมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงเราก็ใช้ถังของโรงเรียนเหมือนเดิมแต่เราซื้อไม้ที่มันบิดเองได้เราไม่ต้องไปมือเปื้อนดำๆอีกแล้วอีกต่อไป โอเคแล้วก็ตอนเช้าอ่ะตอนเช้าคือน้องๆมต้นน้องมหนึ่งมสองอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่แต่แบบม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ที่อยู่มานานแล้วอ่ะคือจะรู้สึกเลยว่าเพลงตอนเช้าอ่ะไอเพลงเนี้ยพี่จำได้เลยท่อน สิบนิ้วประนม ก้มกราบกรานอาจารย์ของข้า คือพี่เสียใจนะเพราะว่าเราอยู่กันมา3 4 ปี5 ปี 6 ปีอ่ะเราอยู่มากับเพลงนี้ทุกเช้าตอนเช้าอ่ะเราก็ตามด้วยออดแล้วก็ตามด้วยอาจารย์มาบอกว่าเข้าแถวได้แล้วป.2แล้วทำไมไม่เข้าแถวกันสักทีอ่ะมันเบื่อพี่ก็จะหาตอนเช้าอาจจะไม่ได้ทุกวันเพราะว่ายังไงเพลงพวกนี้มันก็เป็นเพลงของโรงเรียนควรจะให้น้องๆเขาได้ยินกันต่อไป เราก็จะแบบว่าอาจจะจัดแบบว่ามีคนมาพูดตอนเช้าเปิดเพลงอะไรให้มันใหม่ขึ้นอาจจะแบบว่าไอ้พวกแบบ I sexy and I know it อะไร you sexy and I know it อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เอออะไรอย่างงี้แล้วก็ อ๋อแล้วก็ โอเคพี่ว่าพี่เดี๋ยวพี่จะแบ่งให้คนอื่นพูดบ้างแล้วโอเคครับ
ก็โรงเรียนของเราใช่ไหมเหมือนแบบคนมันก็ประมาณเนี้ยมันก็แบบควรจะทำให้เราแบบรู้จักกันทุกคนก็จะมีเป็นนโยบายแบบเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างพี่กับน้องเป็นพี่รหัสกับน้องรหัสเพื่อให้เราได้แบบช่วยเหลือกันมากขึ้นเหมือนแบบรู้จักกันแล้วก็แบบเฮ้ยสอนการบ้านเราหน่อยสิอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็แบบช่วยเหลือกันทำงานด้วยกันมันก็จะแบบมีอะไรก็ปรึกษาได้กันมันก็ทำให้เราแบบสามารถ รู้จักรุ่นพี่ได้ดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้เรากระชับสัมพันธไมตรีแล้วก็มีการจัดกีฬาแข่งขันระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องเพื่อแบบ
ให้คนอื่นพูดต่อแล้วเขาพูดเกินไป
ก็หลังจากที่น้องๆกับพี่ๆทุกคนนะครับได้มีปฏิสัมพันธ์แล้วก็รู้จักกันแล้วจากงานสายรหัสเนี่ยพี่ก็มีความเห็นว่าเราควรจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ให้แบบสนิทสนิทชิดสมชิดเชื้อเพิ่มกันมากขึ้นนะครับด้วยการจัดแข่งกีฬาครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็เห็นว่ามีการแข่งบอลอยู่แล้วครับแต่ว่าแค่แข่งบอลเนี่ยก็มีแต่นักบอล มันยังแบบสนิทกันไม่พอครับพี่ก็จะจัดอย่างอื่นแข่งบาสแข่งชักเขย่อแข่งงัดข้อแข่งอะไรที่มันดูแบบใครๆก็เล่นได้ทุกคนก็เล่นดีเล่นแล้วมีความสุขนะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นนักกีฬาบาสนะครับพี่ก็มีความรู้สึกอย่างยิ่งว่าโหการขอลงยิมเพื่อหรือขออะไรเพื่อใช้สนามซ้อมเนี่ยถ้าแบบเราให้อาจารย์ชมรมกับ คนที่เป็นประธานชมรมทำเนี่ยเขาก็มีงานที่มากอยู่แล้วเวลาทำเนี่ยเขาก็อาจจะแบบไปช่วยกันขอให้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ยาก พี่ก็จะเข้ามาช่วยเป็นตัวกลางระหว่างอาจารย์กับสภากับประธานกับ อาจารย์ผู้ใหญ่นะครับพี่ก็จะมาช่วยขอสนามซึ่ง พี่เนี่ยเป็นคนที่เป็นนักกีฬาบาสที่พี่ได้กล่าวไว้แล้ว ซึ่งพี่รู้สึกว่าแบบโอ้โห อยากซ้อมบาสอะแต่แบบ อาจารย์ก็ไม่ค่อยจะว่างมาช่วยคุมพี่ก็เลยมาช่วยเคลียร์เรื่องนี้ให้ครับ
โอเคแล้วก็คือพี่รู้ว่าที่พี่พูดมามันอาจจะแบบบางอันมันยังไม่โดนน้องๆหรือแบบว่ามันอาจจะยังไม่แบบรู้สึกอย่างที่น้องอยากได้พี่ก็จะตั้งสายด่วนสภามาแบบว่าพี่จะยอมไปเปิดซิมมาให้อีกหนึ่งเบอร์เพื่อให้น้องๆได้แบบว่าส่ง message มาหรือยิงมาพี่จะโทรกลับให้แบบน้องๆอยากได้อะไรพี่จะโทรแล้วพี่จะทำได้ให้ดีที่สุดคือที่พี่พูดมาพี่ก็แบบพี่พูดจริงๆแล้วว่าพี่ทำได้พี่จะไม่ย้ำอีกแล้วแต่ว่าตัวพี่เองพี่ก็จะทำให้ดีที่สุดก็อยากให้ทุกคนเก็บพี่ไว้ใน อยากให้เก็บพี่ไว้ในหัวใจ แล้วก็แบบว่าเก็บพี่ไปพิจารณาว่าเบอร์ 3เบอร์ 3นะเบอร์ 3คนนี้จะคู่ควรกับการเป็นประธานสภาบ้างไหมอะไรอย่างนี้ ก็ขอบคุณมากครับที่ทุกคนฟัง ขอบคุณมากครับ